ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส พระอาทิตย์ก็ขึ้นตอนเช้าเป็นปกติทุกวัน ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าเราจะมีความสุขแค่ไหน ไม่ว่าเราจะกินอิ่มนอนหลับ หรือเราหิวโหยแค่ไหน ตอนเช้าพระอาทิตย์ก็ยังคงขึ้นในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน ส่วนตอนเย็นนั้นพระอาทิตย์ก็ตกในตอนเย็นทางทิศตะวันตกเป็นประจำทุกวัน ดอกไม้ต้นไม้ก็เบ่งบานตามวิถีของเขาในชีวิตเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ทุกสรรพสิ่งเติบโต ยั่งยืนแล้วก็อยู่ด้วยกันในระบบนิเวศเป็นวิถีชีวิตแบบนี้ เมื่อตื่นมาตอนเช้า ตอนเย็นเราก็จะเจอกับสภาพแวดล้อมที่เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นและบรรยากาศที่สดชื่น มีค้างน้ำหมอกค้างในตอนเช้า บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ วิถีชีวิตผู้คนก็เป็นแบบนี้ มีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากมาย แต่ว่าทุกอย่างก็ดำเนินไปเหมือนเดิมวันแล้ววันเล่า ไม่ได้สนใจเวลาชีวิตของเราที่ผ่านไป ความรู้สึกของเรา ความสุขความทุกข์ ความดีใจ ความเสียใจ ความเศร้า หรือการมีความสุขในทุกวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้วันเวลาหยุดไปได้ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติรอบคอบ และอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ และดูในวิถีชีวิตของตัวเองว่าต้องเติมเต็มและเรียนรู้สิ่งใดเพิ่มเติมบ้าง